มาม่าผัดน้ำพริกกากหมูโอ้โห ป๊าดน่ะโอ้ยแม่ไม่ได้ทำคนเดียวแม่บอกแล้วมันถึงน่ากินขนาดนี้ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตะตะ วันนี้แม่มาแบบสาวเหนือจ้าตอนย้อนตะตอนย้อนมาดูกันซิว่าสาวเหนือคนนี้จะทำเมนูอะไรเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับเหนือไหมเนาะมันต้องมีเกี่ยวแน่นอนถึงแม่แล้วเนี่ยนี่เลยวันนี้แม่จะมาทำมาม่าผัดน้ำพริกกากหมูนี่เริ่มแล้วนะแม่บอกทุกคนเลยว่าสามารถทำตามได้โดยที่ไม่ยุ่งยากเลยและที่สำคัญนะเมนูนี้อร่อยมากด้วยเดี๋ยวแม่มีเทคนิคดีๆมาฝากนี่เลยอันดับแรก วิธีการลวกเส้นมาม่าลวกยังไงไม่ให้เละเกินไป แล้วผัดยังไงไม่ให้แฉะไม่ให้มันเนี่ยฮะเทคนิคแรกเส้นรับรองได้ที่แม่จะทำวันนี้ทั้งเหนียวทั้งนุ่มเลยวันนี้แม่ไม่ได้มาคนเดียวแม่มีอีกหนึ่งแม่มาเป็นผู้ช่วยของแม่รับรองเด็ดแน่นอนแม่คนนี้เขาไม่ได้มาธรรมดานะเขามากับนี่เลยน้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วน้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วเนี่ยจะเป็นตัวช่วยสำคัญเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้มาม่าผัดน้ำพริกกากหมูของแม่เนี่ยอร่อยเด็ดแน่นอนก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนว่าผัดมาม่าน้ำพริกกากหมูของแม่เนี่ยแม่ใส่อะไรบ้างวัตถุดิบหลักคืออะไรก็นี่เลยมาม่าแม่ใส่หมูสับแม่ใส่ไข่ลงไปด้วยเรามาดูเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็นี่
Okay.
น้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลทรายกระเทียมสับแล้วก็มีผงมาม่าอีกนิดนึงน้ำมันพืชต้นหอมผักชีแค่นี้เองแต่สิ่งสำคัญที่เด็ดกว่านั้นแม่บอกแล้วแม่มีแม่มาเป็นผู้ช่วยนี่เลยน้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วจ้านี่น้ำพริกแม่แอ๊วเนี่ยน้ำพริกกากหมูเนี่ยเขามีถึง2รสชาติเลยนะอันนี้คือรสต้มยำแซ่บแซ่บรสต้มยำแม่ชิมแล้วโอ้โหนัวมากก็คือว่าเขามีครบรสเลยนี่คือรสต้มยำและนี่เขามีอีกรสหนึ่งอันนี้คือรสเผ็ดมากอย่าเข้าใจผิดนะว่าเผ็ดมากจนกินไม่ได้เขาเผ็ดแบบกลมกล่อมคือเผ็ดมากสำหรับคนที่ชอบความแซ่บนี่แม่บอกแล้วเขามี2รสนี่รับรองนี่ฮะรสจัดจ้านถึงเครื่องถูกใจคนไทยแน่นอนและที่สำคัญถูกใจสายแซ่บคนนี้จ้านี่
Okay.
เดี๋ยวเรามานี่ก่อนเลยนี่ มันง่ายๆถูกใจพวกหนูแน่นอนเลยอยู่หอหรือว่าจะอยู่บ้านจะอยู่คอนโดจะอยู่ตรงไหนถ้ามันมีส่วนเนี่ยไม่ต้องครบอย่างนี้ก็ได้นะเอาเป็นว่าคือมันง่ายมากก็แล้วกันมันง่ายแล้วมันไม่ยุ่งยากการจัดเตรียมก็ไม่ยุ่งยากจะการหั่นจานอะไรก็เหมือนธรรมดาทั่วไปนี่แหละนี่ท่อนก็ประมาณแค่นี้ นะ ผักชีก็หั่นง่ายๆใส่ลงไปเลย โอ้ย ผักชีเขาก็งามซะด้วยนะเนี่ยงาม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 หนูอย่าหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะเดี๋ยวมันจะแหลกเวลาเราผัดเนี่ยมันจะรวมกันแล้วหน้าตามันไม่น่ากินดูไม่สวยมันแม่ นี่หั่นให้มันเป็นท่อนอย่างนี้ ส่วนตัวปลายมันนะหั่นสองท่อนพอเนี่ยอย่าไปหั่นแหลกลูกหั่นแหลกแล้วผัดออกมาแล้วเดี๋ยวมันเละ ใหญ่เข้าไว้เรียบร้อยเนี่ยหั่นอย่างนี้นะอันนี้เราก็เตรียมแล้วก็วางไว้และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือนี่เลย นะ น้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วเป็นน้ำพริกกากหมูกรุบกรอบหอมอร่อยไม่เหมือนใครและที่สำคัญหาซื้อได้ง่ายมากเลยซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะจ๊ะ
Okay.
เดี๋ยวเราไปหน้าเตากันเลยไปดูวิธีทำของแม่ไปดูเทคนิคดีๆที่แม่มีให้วันนี้ไปดูกันเลยจ้าแม่บอกแล้วแม่มีเทคนิคดีๆมาฝากใช่ไหมวิธีการลวกเส้นมาม่านี่หนูสังเกตที่น้ำอันดับแรกก่อนเลยน้ำต้องเยอะเข้าใจไหมน้ำต้องเยอะเวลาที่เราใส่เส้นมาม่าไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการพองตัวมันจะลอยขึ้นมาให้ได้เต็มที่ของมันถ้าเราใส่น้ำน้อยเกินไปเนี่ยมันก็กระเบียดกระเสียดใช่ไหมมันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เส้นน่ะเนี่ยน้ำแม่เริ่มเป็นตากบแล้วจากนั้นก็นี่เลย ก็เปิดไฟให้มัน ไฟไม่จำเป็นอ่ะน่ะเริ่มแล้ว เริ่มเดือด แต่ไม่ต้องเดือดพล่านมากนะถ้าเราน้ำเราเดือดมากเนี่ยทำไมรู้ไหมเส้นมันลงตัวไปปุ๊บมันยังไม่ขยายมันขาดก่อนแน่อันนี้อีกหนึ่งเทคนิคนี่น้ำพอวิ่งเข้าหากันวนๆอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้เดือดแบบพล่านอะไรมากมายหนูใส่ลงไปเลย เส้นมาม่าหนูใส่ลงไปเลย หนูก็ดูความพอดีว่าน้ำแค่เนี้ย4 ซองพอ แล้วก็กดจะไปสับมันอย่างนี้นะจะไปกดให้มันแตกก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะหักและแหลก นี่คือการที่มันแตกออกจากกันหมดแล้วออกจากก้อน นี่ เห็นไหมหนูก็เตรียมตักได้เลย แค่นี้ แค่นี้ไม่พอแค่นั้นแค่นั้นก็ไม่พอแค่นี้เพราะแค่นี้คือเทคนิคธรรมดาเทคนิคที่สองนี่หนูก็ใส่ไปในน้ำเย็น นี่ ใส่ลงไปเลยเนี่ยมันจะช่วยให้เหนียวนุ่มขึ้นมาอีก เลยใส่ไปหมดเท่านั้น ตรงนี้เราก็ตักตรงนี้พอดีนี่เห็นไหม เหนียวนุ่ม เอามาใส่ตรงนี้ใส่กระชอนไว้ น้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วซื้อมาซองหนึ่งซองเดียว นอกจากโรยข้าวกินหรือจะกินกับไข่ต้มหรือจะกินกับไข่เจียวอะไรแล้วเนี่ยแม่บอกแล้วว่านี่อีกคือหนึ่งเมนูที่แม่จะทำในวันนี้ใช่ไหมอยู่หออยู่คอนโดแค่เอาน้ำร้อนกดจากกาลวกมาม่าทิ้งไว้แล้วก็มีกระทะลูกหนึ่งในนั้นก็ผัดขยุกขยิกขยุกขยิกได้กินแล้วนี่เห็นไหม แม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังเพื่อนแม่มันก็โทรมากุ้มใจมากเลยมีเรื่องจะปรึกษาแม่ก็ถามว่าเรื่องอะไรถึงก็ต้องกุ้มใจเลยก็ทำคลิปหลุดอะสิอ้าวทำยังไงให้หลุดก็วันนั้นนะสิเอาคอมไปซ่อมคอมมันเสียเขาก็เลยเห็นคลิปหลุดคิดต้องนานว่าเอ๊ะคลิปหลุดคลิปอะไรก็ถามกันเราก็ถามไปว่าคลิปอะไรหลุดก็คลิปที่กราบเมียไงคลิปตอนกราบเมียมันหลุด แค่นั้นนะโอ๊ยตกใจนึกว่าคลิปอะไรนักหนาคลิปตอนกราบเมีย แค่นั้นนะกุ้มใจโอ้ แม่นะกุ้มใจว่าใครจะกินมาม่าผัดแม่เนี่ยเยอะขนาดเนี้ย นี่เลยอันดับแรกก็ใส่ตัวนี้ลงไปก่อนเลยจ้าน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะ นี่ประมาณนี้ กระเทียมสับใส่ลงไปเลยอันนี้แม่ทำกินได้ประมาณ5 คนกิน จากนั้นก็นี่เลย หมู ไปใส่ลงไปผัดลงไป ผัดลงไป หมูพอได้สุกสัก 80% เนี่ยหนูดูว่ามันง่ายๆมันจะสุกแล้วล่ะเนี่ยแต่มันยังไม่สุกถึงกับแข็ง ไข่ไก่ กระเทาะใส่ลงไปเลย หนูไม่ต้องผัดนะหนูดันมันไปอย่างนี้ ดันไปดันมาอย่างนี้ดันไปดันมาอย่างนี้ดันไปดันมาอย่างนี้โอ้โห น่ากินแท้เนาะ แม่บอกแล้วเมนูนี้ไม่ยากแม่ เหนียวนุ่มของแม่ มันยากตรงไหนเนี่ย หนูก็กดงี้สังเกตไหมแม่ยังไม่ปรุงรส ใส่ตัวนี้ลงไปช่วย ที่มันมากับ มาม่าน่ะผงมาม่า ใส่ลงไป แล้วก็ผัด ใส่เครื่องปรุง ลงอย่างดีเลยไม่ได้ตั้งใจให้ลงก็ลง น้ำปลานิดนึงน้ำมันหอยนิดนึงเราเพิ่มลงไปได้ น้ำตาลทรายนิดนึงนี่แค่นี้พอ เราใส่ต้นหอมผักชีลงไป แค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะมีอันนี้พระเอกเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวแม่บอกแล้วแม่มีอีกตัวมาช่วย ตัวนี้แหละตัวเด็ดทำให้อาหารจานโปรดของแม่เนี่ย เพิ่มรสชาติอีก นี่ไงแม่บอกแล้วว่าแม่มีตัวนี้น้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วดู นี่ หนูจะใช้รสไหนก็ได้แต่แม่เลือกใช้รสต้มยำเพราะวันนี้ แม่อยากแซ่บแม่เลยใช้รสนี้นะเดี๋ยวแม่ฉีกซองให้ดูเขาฉีกง่ายๆนะเขามีที่ฉีกให้อยู่ตรงเนี้ยยากตรงไหนอะ ฉีกเลยว้าว แค่ฉีกซองออกมาแม่ได้กลิ่นเลยกลิ่นสัมผัสนะหอมมากคือหอมเลยรู้เลยว่าเขาผลิตใหม่ทุกล็อตผลิตใหม่อยู่ตลอดเลยเพราะว่าจากกลิ่นเนี่ยกลิ่นที่แม่สัมผัสได้คือกลิ่นใบมะกรูด กลิ่นเครื่องเทศอะหอมอะ สมุนไพรมาเต็มๆเลย
Okay.
แล้วเทใส่ลงไปเลยนะนี่โอ้โหใส่ไปเลยหนึ่งซองเต็มๆเขาผลิตสดใหม่ตลอดแค่ฉีกซองก็หอมแล้วโอ้โหกลิ่น หอมจริง หอมหอมเครื่องถึงใจจริงหอมเครื่องเทศหอมกลิ่นใบมะกรูดด้วย มีกลิ่นใบมะกรูดเนี่ยพอหนูใส่ไปแล้วก็หนูขยุกขยิกขยุกขยิกขยุกขยิกเสร็จแล้วเข้าใจคำว่าขยุกขยิกไหมเนี่ยใส่ไปหนึ่งซองโอ้โหแล้วเพิ่มรสชาติแค่นี้ก็ได้ผัดมาม่าน้ำพริกกากหมูของแม่น่ากินน่ากินเดี๋ยวแม่จะเทใส่จานให้ดู โอ้โหอลังการงานสร้างดูดิฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะมาม่าผัดน้ำพริกกากหมูโอ้โห ป๊าดน่ะโอ้ยแม่ไม่ได้ทำคนเดียวแม่บอกแล้วมันถึงน่ากินขนาดนี้แม่แอลก็มาช่วยแม่ทำโอ้ยเนาะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติอะอะไรมันจะนำอะไรมันควรเป็นยังไง จะอร่อยขนาดไหนดูเส้นถ้าก็รู้แล้วว่ามันเหนียวนุ่มขนาดไหนเนี่ยขอชิมตรงนี้มันก่อน ยังกรอบนะ กรอบมากก่อนเลยกรอบกรอบ คือดีมากอ่ะ เสียง ดีไม่ไหว โอ้โหแม่บอกเลยว่าแม่ขอบอกรสชาติก่อนเลย มันมีความเป็นรสต้มยำอ่ะที่แม่บอกอ่ะ มันไม่ได้แบบอะไรนำอะไรคือมันนัวมันเปรี้ยวนิดนิดนึงแล้วมันก็มีเค็มแล้วมันก็มีหวานแล้วมันมีเผ็ดคือดีอะกินแล้วตื่นเต้นมากรับรองกินเมนูเนี้ย
Okay.
ไม่เหงาแน่นอนเลยมันมีอะไรในปากมันได้เคี้ยวไอ้นั่นเคี้ยวไอ้นี่และที่สำคัญตัวนี้เลยน้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วนี่ เขายังคงรสชาติมันยังเป็นรสชาติเดิมอยู่ มันไม่ถูกอันอื่นกบ พอเราได้เคี้ยวตัวนี้ลงไปเนี่ย ความเป็นรสต้มยำที่มันเกาะอยู่ตรงตัวกากหมูเนี่ย มันยังเด่นด้วยรสชาติของเขา แล้วก็มีความกรอบมันยังไม่เละ คือนี่ผัดนานแล้วนะ แม่ไม่ได้เวอร์นะ มันผัดนานแล้วด้วย ตัวนี้มันยังทำงานของมันอยู่ไอ้น้ำพริกกากหมูเนี่ยเขาก็ยังทำงานของเขาได้อยู่ แม่บอกได้คำเดียวเลยว่า เมนูที่แม่รังสรรค์ขึ้นมาใหม่เนี่ย แล้วแม่ใช้น้ำพริกกากหมูของแม่แอ๊วเขาเนี่ยเป็นส่วนประกอบแม่บอกเลยว่าอร่อยมาก อร่อยดูมากแม่อร่อยแม่ไม่หลอก ไม่จกตาด้วย คืออร่อยเลยอะ่ะ เป็นเมนูที่ทำง่าย ๆ แค่ใช้น้ำพริกกากหมูของแม่แอ๊วเขา จะใช้รสอะไรก็ได้ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากเลย แม่เนี่ยได้มาจากเซเว่นข้างบ้านเนี่ยเขามีขายทั่วไปแต่ว่าแม่ในซอยแม่เนี่ยมีเซเว่นเยอะ แม่ได้มาจากเซเว่นข้างบ้าน ใครอยากรู้ว่าเมนูเนี้ยอร่อยแค่ไหน สูตรแม่ตาเนี่ยอร่อยจริงหรือเปล่าก็ลองทำตามกันดูนะจ๊ะ แล้วมาเม้นบอกแม่นะว่าไอ้ที่หนูทำน่ะอร่อยจริงหรือเปล่า อย่าลืมนะ น้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วเขาอร่อยลงตัว อย่าลืมนะได้เทคนิคดีๆไปแล้ว อย่าลืมให้กำลังใจแม่นะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกับข้าวกับตาจ้า ไปก่อนแล้วนะ แม่แอ๊วเขารออยู่จะไปกินนะเขานี่ โอ้โห เมนูฝันใจชายแดน รับรองโอ้โหเนี่ยกินก็ได้ทั้งหมู่บ้านเลยทั้งตำบลน่ะ ทั้งจังหวัดน่ะทำก็ง่ายไปละจ้า